คืบหน้าในเคี่ยมลูกที่ฆ่าโหดแม่ตัวเองแล้วก็โพสต์เยาะเย้ยครับหลบหนีจากจังหวัดตรังขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาครับฝ่ามือยมบาลที่ฆ่าสองมือแม่ที่เลี้ยงดูเขามาล่าสุดนี้เจอตัวจนมุมที่นครปฐมโป๊ะแตกไม่ใส่หมวกกันน็อกตำรวจเลยเรียกมาตรวจหน่อยเจอประวัติต้องจับฮะงานนี้ครับ
อืม
วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไปแทงแม่
ไม่แทง
อืมทำยังไง
แล้วทำไงบ้างอะ
ทำยังไงทำยังไงกับแม่
ตะลอตะลอ
ทะเลาะกันทะเลาะกันเรื่องอะไรจ๊ะ
การตะ ตะลอเรื่องรูป
อืม
รูปที่หน้าเฟซ
อืม
ข้างไปเซ็นสัญญาแบบ
อืม
ตัวไม่รู้ตัว
อืม แค่รูปหน้าเฟซ
ไม่เสพครับ
อืม
ไม่เสพเป็นเฟตามีน
ค่ะ
ครับ
แล้วตอนนั้นแม่ได้ร้องขอชีวิตไหมทำทำเขาอ่ะ
มามาเข้มเข้า
เข้มอยากขอโทษแม่ไหมอยากขอโทษคนที่ครอบครัวไหม พูดได้พูดได้ขอโทษไหม
ขอโทษไหมขอโทษไหม
อยากขอโทษไหมเป็นสิทธิ์ของเรา
คิดถึงบิดาครับ คิดถึงบิดา ไม่คิดถึงบิดาครับ
เมียเมียเมีย
โอ้เมียเราไม่อยากขอโทษแม่เหรอ
ไม่คิด คิดถึงบิดา
ขอโทษแม่ไหม
คิดถึงบิดาครับบิดาคนเดียว
พ่อใช่ไหม
อยากขอโทษแม่ไหมแต่ตอบคือคิดถึงบิดา
ไม่แทง
ดังนั้นเดี๋ยวให้รอฟังว่าแล้วบิดาหรือพ่อของเขาจะว่ายังไง
อืม
เห็นว่าโกรธมาก
ตลอเรื่องรูป
มีการประกาศลั่นวันนี้เลยฮะว่าตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป
ข้างไป เซ็นสัญญาแบบ
ความสัมพันธ์พ่อกับลูกจะเป็นยังไงรอติดตามให้จบฮะคุณผู้ชมละมินครับนี่คือวินาทีที่ตำรวจในพื้นที่นครปฐมคุมตัวในเคี่ยมลูกโหดฆ่าแม่บังเกิดเกล้าแม่แท้ๆที่อุ้มท้องเข้ามาเลี้ยงดูเข้ามา จนกระทั่งเขาอายุ ยี่สิบแปด ปีแล้วฆ่าแม่อายุ สี่สิบหก แม่ติ๋มตายตรงในบ้านฮะหน้าห้องน้ำแล้วก็ถ่ายรูปแม่ตอนที่ตายถ่ายรูปฝ่ามือตัวเองแล้วก็โพสต์เยาะเย้ยในเชิงที่ว่าฝ่ามือยมบาล เรียบร้อย ร่างที่ตายนั่นคือสองมือแม่ที่เลี้ยงคุณมานั่นน่ะ เอามอเตอร์ไซค์ของแม่ครับขี่หลบหนีจากในพื้นที่จังหวัดตรังฮะขี่เลาะมาเรื่อยๆกว่าสิบจังหวัดไปโผล่สมุทรปราการ ขอกินข้าวฟรีแล้วขี่รถต่อมาจนมุมที่นครปฐมฮะ จนมุมเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรคะ
ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกฮะ
อืม
ตำรวจอ้าวทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อกเชิญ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 ขอตรวจสอบหน่อยอ้าวหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ใบขับขี่ก็ไม่มีทะเบียนจังหวัดตรังอีก
เออ แปลก ๆ ไปหมดเลย
คุณต้องจ่ายค่าปรับนะ ทำยังไงดีไม่มีตังค์อะ
อืม
เพราะว่าตอนที่ผ่านสมุทรปราการมาก็ไม่มีตังค์ขอเขากินข้าวฟรีอะ โทรหาคนนั้นคนนี้ไม่มีใครมาจ่ายค่าปรับให้ตำรวจเลยไล่เช็คกลับไปที่จังหวัดตรังความแตกอ้าวนี่ฆาตกรฆ่าแม่นี่นา มินและคุณผู้ชมเรามาไล่ดูวินาทีก่อนที่จะมาโดนจับจนมุมที่นครปฐมคุณเห็นข้างหลังนั่นไหมฮะองค์พระปฐมเจดีย์นั่นน่ะ
ค่ะ
ในพื้นที่นครปฐมครับโดนจับเรียบร้อยก่อนมานครปฐมฮะไปโผล่ที่แถวสมุทรปราการย้อนกลับไปดูกันหน่อยฮะหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวปากซอยสุขสวัสดิ์หนึ่งร้อยหรือว่าซอยวัดใหญ่บางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการครับมีภาพวงจรปิด สามทุ่มสี่สิบสามนาทีหนึ่งมีนาคมก็คือเมื่อวานนี้ช่วงจังหวะที่เรากำลังเล่าข่าวเนี่ย คุณผู้ชมและมินเชื่อไหมครับ ตัวของในเคี่ยมเนี่ย เขาก็ขี่รถบึ่งมาเลยนะ
อา
จากจังหวัดตรังพอฆ่าแม่เสร็จคาดว่าคงลงมือก่อเหตุ ยี่สิบแปด กุมภา
ค่ะ
เจอศพ เมื่อวานนี้กลายเป็นข่าวเราก็เล่าในช่วงค่ำ
อา
เขาบึ่งมาเนี่ยปกติเนี่ยนะฮะ จากตรังถ้าหากว่าจะมาสมุทรปราการแปดร้อยกว่ากิโลเมตรมันควรใช้เวลาปกติโดยเฉลี่ยนะสิบสามชั่วโมง
อืม ค่ะ
นี่บึ่งมาเก้าชั่วโมงฮะ ด้วยมอเตอร์ไซค์คุณ
โอ้โฮ อุ๊ย บิดขนาดไหนเนี่ย
นั่นน่ะสิฮะบึ่งหน้าตั้งมาแล้วสุดท้ายตังก็หมด ทำยังไงดี ขอกินข้าวฟรีจอดรถขอเงินขอกินฟรีฮะที่ร้านก๋วยเตี๋ยวตรงจุดนี้แหละ เจอคนใจดีโดยบังเอิญครับมีพี่ทหารเรือคนหนึ่งนั่งอยู่โต๊ะแถวๆนั้น เห็นสภาพโอ้โหดูโกโรโกโสเดินมาเลยอ่ะพนมมือขอกินฟรีไม่มีตังเนี่ย
เขาก็ใจดีใช่ไหม?
เลยเดิน ใช่เดินไปคุยฮะ เป็นยังไงมายังไงล่ะคุณ
อืม
ผมมาจากตรังครับอ่ะแล้วจะไปไหนอะเนี่ยจะไปตราดครับ หลังจากนั้นด้วยความใจดีของพี่ทหารเรือ
ค่ะ ไปส่ง
เขาไม่รู้
ไปส่งเปล่า?
ไม่ได้ไปส่งแต่ช่วยสั่งอาหารสั่งน้ำมาให้
อ๋อ
คือพี่เขาก็อยู่นอกบ้านไงคือถ้าหากว่าเมื่อวานเขาดูข่าวเราอยู่พอดีเขาจะรู้เลยว่านี่คือเคี่ยม
เขาคงรวบให้เลยด้วยซ้ำแหละ
เพราะเมื่อวานขึ้นหน้าให้ชัดมากแต่บังเอิญพี่เขายังกลับไม่ถึงบ้าน
อา
แวะกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ก็เลยอ้าว สั่งราดหน้าให้ สั่งน้ำให้ จ่ายเงินให้ไปช่วยเติมน้ำมันรถเพราะว่าน้ำมันจะหมด
โอ้ เขาน่ารักมากเลยนะเนี่ย
พี่ทหารเรือยังไม่รู้ว่านี่คือผู้ต้องหาที่ฆ่าโหดแม่แท้ๆของเขา ด้วยความใจดีครับ
อืม
ก็ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็ไปโพสต์ลงไปในโซเชียล ในทำนองที่ว่ามันคือความดีใจที่เราได้ช่วยเหลือคน
ที่เราได้ช่วยคนอุ๊ยแต่ต้องขอบคุณเขานะ
ถูกไหม อืม
เป็นเบาะแสเลยนะ
คือพอลงคลิปไปตอนแรกก็ใจฟูใจฟูได้สักพักหนึ่งฮะใจแฟบ แล้วก็อกสั่นขวัญแขวนเลยเพราะไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงหลังโพสต์ไปคอมเมนต์เข้ามาโอ้โหพี่เพิ่งดูไทยรัฐนิวโชว์เมื่อวานเนี้ยมิ้นท์กับคิงเขาเล่าอ่ะนี่พี่ดู
เออ ฆาตกร
เขาฆ่าแม่นะเนี่ยเขาขี่รถหนีมาพี่เขาอยู่ไหนแล้วเนี่ยจนเจ้าตัวบอกว่าอุ้ยตายมาดูข่าวย้อนหลังไทยรัฐทีวี
ช็อกเลย
รู้สึกแย่จังทำไมน้องต้องทำกับแม่ถึงขนาดนี้ พี่สุธีพลเมืองดีเพิ่งมารู้ความจริงทีหลังว่าเอ้านี่เราช่วยคนผิดไปเหรอเนี่ยแต่ตอนนั้นคือเจตนาแค่อยากช่วยคนเฉยๆไม่รู้ไงว่า background เขาเป็นยังไง
ค่ะ
พอรู้ปั๊บรีบแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งฮะบอกเบาะแสคุณตำรวจทันทีแต่ไม่ทัน
อืม ก็บิด
ไอ้เคี่ยม
บิดเร็วเสียขนาดนั้นน่ะคิง
มันบิดมาเก้าชั่วโมงจากตรังใช่ไหมมาสมุทรปราการปกติต้องใช้สิบสามชั่วโมง
เออ ค่ะ
บิดต่อไปอีกครับเลยไม่ทันฮะพี่เคี่ยวที่ตามเรื่องในเคี่ยมก็เลยไปคุยกับพี่สุธีพลเมืองดีเล่าแบบนี้ฮะ
ผมก็ไม่คิดไม่ฝันว่าเขาจะเป็นฆาตกรที่ที่ฆ่าแม่แล้วก็นี่เออ
มารู้ตอนไหนว่าเราได้ไปเจอกับฆาตกรแล้ว
มารู้ที่นี่ที่ทำงานเลยที่ทำงานเลยผมก็มาดูโพสต์ที่ผมโพสต์ไป
ค่ะ
เออว่าจะมีใครเข้ามาตอบคอมเมนต์ว่าเหมือนกับว่า
เราก็เป็น creator เนาะแบบว่าลงคลิปอะไรคนก็จะคอยตอบคอมเมนต์อะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ใช่ <laughs> จะคอยตอบคอมเมนต์คอมเมนต์ครับผม
ค่ะ
แล้วมีน้องคนหนึ่งห้องหนึ่งที่น่าจะเป็นทหารด้วยกันเนี่ยเขาจะเขาจะเรียกผมว่าครูผมก็ยังไม่ยังไม่รู้ว่ายังไม่ได้ไปดูหน้าเขาเลยว่าคือใครเขาบอกครูครับครูรู้เปล่าว่าไอ้คนนี้ที่ที่ครูโพสต์มาเนี่ย
ค่ะ
มันมันเป็นคนที่ฆ่าเออที่ฆ่าแม่ที่จังหวัดตรังแล้วหนีมาเอาเอาเหรอผมก็ตกใจนะ
อืม อืม
ผมก็ตกใจผมก็รีบเลยทำไงดีนะผมก็เลยนึกขึ้นได้ก็โทรหาหนึ่งเก้าหนึ่ง
ค่ะ
ผมดูตามที่เป็นข่าวในไทยรัฐ
ค่ะ
อ่าไทยรัฐเพราะว่าน้องน้องอีกน้องที่รู้อ่ะส่งส่งส่งคล้ายๆส่งลิงก์มาให้ผมดูผมก็กดเข้าไปดู
ค่ะ
ครับผมก็เลยรู้ว่า เออมันเป็นจริงอย่างนั้นผมก็เลยคุยกับตำรวจที่สภ.ย่านตาขาวเห็นตัวเขาก็รู้สึกว่ามอมแมมนะเหมือนแบบว่าคนแบบเหมือนเหมือนคนที่แบบว่าไม่ได้อาบน้ำผมก็จะถามเขาอะถามว่าแล้วมายังไงนะมายังไงเขาบอกผมก็ขับมาเรื่อยๆเขาบอกขับรถมาเอาแล้วนอนยังไงอะนอนตามปั๊มอาบน้ำตามปั๊ม
อืม ค่ะ
ครับเขาพูดอย่างเงี้ย
เออ
เออแล้วก็ ก็สอบถามเขาว่าเอ้า แล้วมีตังมาไหมมีตังติดตัวมาไหมเขาบอกมีร้อยกว่าบาทเอ้าแล้วมาถึงนี่ได้ไงผมก็พูดอย่างเงี้ยก็แปลกใจเขาเออใช่เขาก็บอกว่านี่แหละก็เหมือนกับพี่นี่แหละที่ช่วยผมนี่แหละเออคนเขาเห็นเขาก็ช่วย
ไกลนะ อืม
ตอนที่พี่สุธีคุยกับนายเคี่ยมเนี่ยคือยังถามตอบพอรู้เรื่องรู้ความอยู่นะ
ค่ะ
แต่หลังจากที่ไปจนมุมถูกจับนครปฐมเนี่ย ไปไหนมาสามวาสองศอกแล้วฮะให้รอฟังให้รอฟังย้ำเดี๋ยวจะให้ฟังว่าเคี่ยมตอบอะไรบ้างที่ทำเอาพี่เคี่ยวอึ้งนักข่าวอึ้งตำรวจอึ้งดูวงจรปิดนิดหนึ่งฮะ
อ๋อ
นายเคี่ยมขี่รถหลบหนีจากตรังที่ย่านตาขาวก่อเหตุฆ่าแม่เสร็จปั๊บนะถ้าตามข่าวคือออกจากบ้านเที่ยงครึ่ง หลังจากนั้นนะฮะขี่รถข้ามมาเรื่อยๆฮะมาโผล่สมุทรปราการก่อนขี่ต่อไปนี่นครปฐมกว่าสิบเอ็ดจังหวัดนะ ระยะทางถ้ามาถึงสมุทรปราการประมาณแปดร้อยกว่ากิโลและจากสมุทรปราการไปต่อนครปฐมอีกอ้าวรวมท่าวัดระยะฮะ เก้าร้อยสิบห้ากิโลเมตรโดยประมาณจากย่านตาขาวตรัง แล้วก็นู่นน่ะ ไปจนมุมโดนจับนะนะฮะ หนึ่งมีนาคมสามทุ่มสี่สิบสามอย่างที่บอกฮะหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวก็จะเห็นว่าตัวในเคี่ยมเนี่ยขี่รถเข้ามา ผ่านปากซอยสุขสวัสดิ์เก้าสิบสอง วงจรปิดปากซอยสุขสวัสดิ์แปดสิบสี่ หรือว่าซอยวัดคู่สร้างจับภาพในเคี่ยมเอาไว้ได้เช่นเดียวกัน และประมาณสิบโมงวันนี้วงจรปิดเส้นทางแยกโพทองตัวเมืองนครปฐมจับภาพในเคี่ยมขี่รถเข้าพื้นที่จากสมุทรปราการขยับเข้านครปฐมแล้วนะฮะ สิบเอ็ดโมงฮะในเคี่ยมโดนตำรวจสภ.เมืองนครปฐมซึ่งตั้งด่านอยู่เนี่ยเรียกให้จอด เพราะอะไรขี่มานี่คือหน้าสู้แดดมากครับ ไม่ได้สวมหมวกกันน็อก ซูมเข้าไปให้เห็นชัดๆมาแล้วกำลังมาแล้วนี่ฮะหมวกกันน็อกไม่ใส่เอาจอดจอดจอด รถตำรวจก็ขี่คู่ขนานมานะครับ ขี่ประกบมาเสร็จปั๊บอ้าวขอดูหน่อยครับไม่มีใบขับขี่เหรอครับไม่มีหมวกกันน็อกเหรอครับคุณต้องจ่ายค่าปรับนะครับทำผิดกฎจราจร ผมไม่มีตังค์ครับคุณตำรวจ
เออ มอบเลยมอบ
ไม่มีตังค์ฮะ พูดจาวกไปวนมาบวกกับตำรวจเริ่มสังเกตด้วยปฏิภาณไหวพริบ
ค่ะ
เฮ้ยป้ายทะเบียนจังหวัดตรังแล้วขี่มาโผล่นครปฐมและดูท่าทางดูทรงแปลกๆนะเนี่ย เริ่มรู้สึกผิดสังเกตฮะ
อืม
กักตัวไว้ก่อนก็แล้วกันจนกระทั่ง รู้ว่าอ้าว นี่คือผู้ต้องหาฆ่าแม่ตัวเองหนีจากตรังขี่รถบึ่งมาเรื่อยๆแล้วก็ไม่รู้ว่าปลายทางที่แท้จริงกำลังจะไปไหนด้วย ลองฟังร้อยตำรวจตรีกิตปณัฐทองยินดีตำรวจจราจรสภ.เมืองนครปฐมที่จับกุมตัวในเคี่ยมฮะ
เดี๋ยวเองโทรหาใครก็ได้ให้เขาตามมาเสียค่าปรับ
อืม
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเองค่อยไป
เออ
มันโทรไปหาใครมันโทรไปที่จังหวัดตรัง
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่าผมเรียนสายใครเพราะว่า
เออ
เขาก็เลยเสียงเหมือนคนตกใจนะ
เออ
พี่ ตอนนี้พี่อยู่กับณัฐพลใช่ครับ พี่ พี่อย่าเพิ่งปล่อยตัวไปไหนนะมีอะไรครับ มันฆ่าแม่
อืม
อ๋อได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมจัดการให้
อ๋อ
เราก็เลยบอกว่าตอนนี้อยู่ที่สภ.เมืองนครปฐม
อืม
เออผมก็เลยผมก็เลยหลอกล่อ
นี่ นี่คือไหวพริบของเราที่เราก็
อ่า ผมก็เลยหลอกล่อว่าณัฐพล
อืม
เองเข้าไปนั่งรอห้องแอร์เย็นๆก่อนไปเดี๋ยวพี่เอาตังค์มาเสียค่าปรับให้เองเดี๋ยวเองค่อยไป
เออ
พี่อย่าเพิ่งปล่อยตัวมันนะ
เออ นี่เสียงปลายสายนะ เสียงตกใจเลย
มันฆ่าแม่ พูดดังไม่ได้เดี๋ยวเสียงลอยออกมาจากโทรศัพท์เดี๋ยวเคี่ยมได้ยินอีกไง
เออ
ในเคี่ยมหรือณัฐพลก็เลยอ้าวให้ตำรวจเนี่ยพาตัวเข้ามานั่งตากแอร์ก่อนคือกล่อมให้เขาอยู่นิ่งๆก่อน
ค่ะ
จะได้ไม่หนีต่อนะฮะจากนั้นตำรวจชุดสืบสภ.เมืองนครปฐมครับคุมตัวในเคี่ยมณัฐพลมาสอบสวนเจ้าตัวยอมรับแค่ว่า อ๋อมีเหตุทะเลาะวิวาทที่จังหวัดตรังครับแล้วผมก็หนีมา ตรวจค้นดูซิเพราะว่าเขามาพร้อมกระเป๋าเป้สีดำเห็นไหม ใบสีดำที่ตั้งบนเก้าอี้สีเขียวนั่นน่ะ
ค่ะ
นั่นคือใบเดียวกันกับที่วางไว้ ตะกร้าหน้ารถมอเตอร์ไซค์เจออะไรฮะนี่นี่ของในกระเป๋านี่นี่
อา เออ เสื้อเหรอ?
ชุดนักมวยและอุปกรณ์ต่างๆคุณจำได้ไหมเขาเคยเป็น
ใช่เขาเคยเป็นนักมวย
นักมวยมาก่อน เป็นนักมวยระดับภูธรระดับจังหวัดเลยแล้วต่อมาชีวิตพลิกผันฮะหลังจากพ่อแม่แยกทางหลังจากเลิกกับแฟนตามข้อมูลของอดีตโปรโมเตอร์ใช่ไหม
ค่ะ
เมื่อก่อนเป็นคนดีมีวินัยใฝ่ฝึกฝนฝึกซ้อมหลังๆชีวิตหักเหเลยแล้วก็ไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขชีวิตเลยเปลี่ยนเลยฮะเอาชุดนักมวยอุปกรณ์อะไรต่างๆมาด้วย ถามว่านี่จะไปไหนเนี่ย ไปตราด ไปทำไมอ่ะเคยไปเที่ยวที่นั่นจะไปเป็นครูสอนมวยก็เลยเอาอุปกรณ์เอาชุดนักมวยมาด้วยฮะใส่เป้มายัดมา กระเป๋าใบไม่ได้ใหญ่นะแต่ว่าโอ้โหของเต็มเลย มาที่นครปฐมเนี่ยเพราะขับรถหลงทาง หลงตั้งแต่พระสมุทรเจดีย์แล้วก็ขับเลาะเลี่ยงทางหลวงไปไปมามาจากตราดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมาโผล่แถวองค์พระปฐมเจดีย์ได้ฮะลองฟังในเคี่ยมณัฐพลผู้ต้องหาเล่าเพิ่มเติมครับ
เราเป็นนักมวยเหรอ เป็นนักมวย
ไม่เป็นนักมวย
ซ้อมมาตั้งแต่เด็กอะ
สมุนสมุนนักมวยก็ยังอยู่ครับ
สมุดนักมวยก็ยังอยู่
ได้ครับ
เหรอแล้วรถมอเตอร์ไซค์ข้างหน้าเนี่ยจอดนี่ใช่ของเราไหม
รถที่เดิน
ฮะ
รถที่เดิน
รถเนี่ยคันเนี้ยคันเนี้ยเวฟเนี่ย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่รถที่เดิน
ขี่มาจากตรังเหรอ
ใช่ครับ
แล้วเราก่อเหตุเปล่าเนี่ย เมื่อวานเนี่ยได้ก่อเหตุป่ะ ทะเลาะวิวาท ทะเลาะใคร ทะเลาะใครฮะ ทะเลาะใคร ฮะ ฮะ
ทะเลาะกับที่บ้านแล้วยิ้มฮะดูทันไหมเมื่อกี้เนี้ยประโยคสุดท้ายอะถามว่าทะเลาะกับใครพี่นักข่าวถาม ทะเลาะกับที่บ้านแล้วยิ้มโชว์ฟันขาวเลยครับ ยังไม่หมดฮะมิ้นคุณผู้ชม
ค่ะ
นักข่าวพยายามถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะประเด็นคือโทษนะคือคุณน่ะฆ่าแม่ของคุณแล้วคุณออกมาจากตรังแล้วก็มาโผล่ที่สมุทรปราการแล้วก็มาโผล่นครปฐม
ใช่
คุณไปทะเลาะกับใครที่บ้านเหรอคือคุณเล่าไม่หมดหรือคุณลืมเหตุการณ์หรือยังไง
เออ
ถามไปถามมาเอาละฮะเอาละ
ยังไง ๆ ๆ
เคี่ยมยอมเปิดปากบอกว่าทำร้ายแม่จนตาย อ่ายอมรับว่าทำร้ายแม่จนตายนะ ถามว่าแล้วทำไมถึงทำแบบนั้นน่ะ
เออ
ฟังตรงนี้ให้ดีครับ ทะเลาะกันเรื่องการใช้รูปโปรไฟล์ Facebook
ฮะ
อ่ะ
ฮะ
อ่ะแล้วนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่อีกยังไม่อีกแต่พอถามต่อไปว่าแล้วอยากขอโทษแม่หรือเปล่า
ค่ะ
คำตอบที่ได้คิดถึงพระบิดานู่น
พระบิดานี่หมายถึงพ่อไหม?
นั่นน่ะสิไม่รู้หรือละครจักรจักรวงวงไม่แน่ใจฮะ นักข่าวก็มีอาการคล้ายๆคุณผู้ชมและมิ้นแหละ
เออ งงนะ
ท่าทีในเคี่ยมพี่เคี่ยวนักข่าวไทยรัฐทีวีของเราบอกว่าคือเหมือนเขาพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องอะมิ้น
อืม
อาการเขาดูเหม่อลอยดูแปลกๆอะ
เออ
ลองดูหน่อยฮะ
พี่อยากพูดอะไรไหมฮะ
นัดอยากพูดนะครับบิดาครับ
บิดาก็คือแม่นะ
บิดาผู้ให้กำเนิดเนี่ย
ผู้ให้กำเนิด
ครับ
อืมอยากบอกอะไรคะ
นัดยอมรับทุกข้อกล่าวหาที่นัด ทำลงไป
อืม
ทุกคน ทุกคนแล้วนะ
อืม ตอนนี้ขอโทษไหม เสียใจไหมแม่ทำแม่เนี่ย เสียใจไหม
เขาแทนตัวเองว่านัดนะฮะ ตรวจค้นในกระเป๋าที่ในเคี่ยมพกมาเนี่ยนอกจากเสื้อผ้านักมวยหนึ่งชุดแล้วก็เจอสมุดบันทึกอีกสิบเล่ม หนึ่งในสิบฮะเขียนคาถาเอาไว้เพียบเลย
คาถา
คาถาป้องกันตัวพร้อมบทสวด นี่คาถาหนังเหนียวเห็นไหมบนสุดคาถาหนังเหนียวคาถาป้องกันตัว
ค่ะ
คาถาบูชาพระบรมสารีริกธาตุครับ แล้วก็หนังสืออีกเล่มหนึ่งเขาเขียนด้วยลายมือมีเนื้อหาว่าในชีวิตที่ผ่านมานับรอคอยเวลาที่คืนกลับสู่เทวภารเทไลย คืนเวลาจากภวังค์แผ่นฟากฟ้าสู่เทวะเพื่อนนครชัยปูรตูรีอย่าพึ่งงงย้ำอย่าพึ่งงงเขาเขียนด้วยลายมือไม่แน่ใจว่าหมายถึงอะไรเหมือนกันอาจจะเป็นการเขียนช่วงที่ใช้ยาเสพติดหรือไม่อย่างไร
อืม
ก็เลยจับใจความไม่ค่อยได้ครับ เฝ้าสังเกตอาการในเคี่ยมนะฮะหลังโดนจับเนี่ย นักข่าวก็แปลกใจ อุ้ยตำรวจสั่งพิซซ่าสั่งเครื่องดื่มมาให้กินเลยเหรอเอาใจทำไมขนาดนั้นน่ะ
เออ
จริงๆแล้วนี่เป็นกุศโลบายครับ ป้องกันไม่ให้ผู้ต้องหาเกิดความเครียดหรือต่อสู้ขัดขืนเพราะอะไร ในเคี่ยมเคยเป็นอะไรมาก่อนฮะ
นักมวย
อาชีพนักมวยมาก่อน โอ้โหหลายต่อหลายเวทีได้แชมป์มาระดับภูธรดังนั้นก็ต้องให้เขาพยายามอยู่ในอาการที่นิ่งสงบที่สุด
อาไม่อาละวาด
เกิดว่าฮึดฮัดขึ้นมาจระเข้ฟาดหางหนุมานถวายแหวนขึ้นมาเนี่ยตำรวจก็จะเหนื่อยได้นะฮะ น้าสาวของนายเคี่ยมซึ่งอาศัยอยู่ในนครปฐม ไปเยี่ยมนายเคี่ยมครับเอออันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าที่เขาอยู่ๆมาโผล่นครปฐมเนี่ยจะมาหาญาติหรือเปล่าหรือยังไงหรือหลงมา
ค่ะ
น้าบอกว่า หลานยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมานานแล้วล่ะและพฤติกรรมชอบทำลายข้าวของ เคยวางเพลิงเพื่อจะเผาบ้านเมื่อปีหกสี่ด้วยนะ และที่ผ่านมาเนี่ยก็เคยเตือนพี่สาวก็คือแม่ของนายเคี่ยมเนี่ยให้ระวังหน่อย อย่าอยู่กับลูกคนนี้เยอะ ลำพังอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะอันตรายได้ แต่พี่ก็ยังไม่เชื่อเพราะว่าพี่เขาก็รักลูกเขามากอย่างที่บอกว่านี่เป็นลูกคนโตลูกชายใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
ด้วยความรักลูกเป็นห่วงลูก สุดท้ายก็ต้องมาตายเพราะลูกจริงๆวันนี้ในฐานะน้าเนี่ยนะไม่ได้ตั้งใจจะมาเยี่ยมหรอก แต่อยากจะมาถามคำถามหนึ่ง ฆ่าแม่ทำไม
อืม
คนที่รักที่เป็นห่วงต่อให้เขาเหนื่อยจากการทำงานมาขนาดไหนก็ต้องหาข้าวหาน้ำให้กินทำทำไม อยากให้หลานเนี่ยรับโทษประหารชีวิตเลย
หนูอยากถามเขาอะค่ะว่าแบบ เขารู้ไหมว่าเขาทำทำไมเขาถึงทำอย่างนี้แต่คือเขาไม่พูดเขาเดินไปเลย
อ๋อเหรอเมื่อกี้ก็คือได้คุยแค่นิดเดียว
ใช่ใช่ เออไม่ได้คุยค่ะเขาเดินเดินเดิน
เดิน ผ่านไปเลย
เขาแบบว่าเขาไม่พูดแล้วเขาก็เดินเข้าห้องไปเลยค่ะ
เขาจำน้าเขาได้ไหม
คือเขาน่าจะแบบ อืมเขาพูดว่าอืมจำได้
แค่นั้น
ใช่แล้วหนูก็ถามว่าทำไมรู้ไหมว่าทำอะไรลงไป
จ้ะ
เขาก็เลิกลักเลิกลักหนูก็บอกว่าทำไมถึงทำอย่างนี้เขาก็
ค่ะ
เขาก็บอกว่าไม่พูดแล้วเขาก็เข้าห้องไปเลยพ่อเตือนตลอดว่า อย่าอยู่กันสองคนแต่คือด้วยความรักลูกอ่ะพี่
อืม
ด้วยความรักลูก
อืม
คือไม่คิดว่าลูกจะฆ่าคือไม่มีใครคิดหรอก
อืม
ว่าจะฆ่าแต่คือ แต่คือนั่นแหละมันทำอะไรไม่ได้อ่ะ
ปีปีหกสี่เขาก็เผาบ้านใช่ไหม
เผาบ้านย่า
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่บ้านในเคี่ยมที่จังหวัดตรังนะคะก็ไปได้ภาพวงจรปิดในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ตีห้าครึ่ง เป็นวงจรปิดอยู่ห่างจากบ้านในเคี่ยมสามร้อยเมตรอะค่ะจับภาพแม่ของเคี่ยมกำลังขี่มอเตอร์ไซค์มุ่งหน้าไปตลาด สิบโมงเก้านาทีวงจรปิดมุมเดียวกันก็จับภาพในเคี่ยมวิ่งถอดเสื้ออยู่ริมถนนออกมาจากบ้าน นั่นเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาอยู่แบบนี้ค่ะ ห่างกันห้านาทีก็เห็นแม่ของเคี่ยมมาขี่รถกลับบ้าน นี่เคี่ยมยังเดินอยู่นะนี่แม่มาแล้วสิบโมงครึ่งนี่แม่ก็ขี่รถกลับมาที่บ้านซึ่ง นี่เป็นภาพสุดท้ายนะคะที่แม่ยังมีชีวิตอยู่
ครับ คุณเห็นไหมแม่เขาขนข้าวขนของเลยคือเขาจะทำงานสายตัวแทบ่ขาด
ใช ก็เลี้ยงลูกไง
อืม
โดยที่ไม่รู้เลยว่าหลังจากกลับถึงบ้านแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับแม่บ้างนะคะเพราะพอเคี่ยมเห็นแม่กลับบ้านปุ๊บวิ่งเลย จะไปขอยาเอ่อขอเงินซื้อยาบ้ามาเสพ สิบเอ็ดโมง หลังจากที่เคี่ยมขอเงินแม่แล้วไม่ได้เงินเนี่ยเคี่ยมเมื่อกี้เคี่ยมวิ่งนี่คือวิ่งกลับไปขอเงินแม่นะพอเห็นแม่ขี่รถกลับบ้านสิบเอ็ดโมงหลังจากขอเงินแม่แล้วไม่ได้เคี่ยมก็ฆ่าแม่แล้วก็ใส่เสื้อสีส้มขี่มอเตอร์ไซค์บิดออกมาแบบนี้ล่ะค่ะ ได้คุยกับเพื่อนบ้านนะเขาบอกว่าวันเกิดเหตุตอนสักสิบโมงครึ่งอ่ะหลังจากที่แม่ของในเคี่ยมกลับจากไปขายของเนี่ยก็มาถาม ฝั่งเพื่อนบ้านว่าเออมีผักเหลือมาจากตลาดเยอะเลยอยากได้อะไรไหมทางฝั่งเพื่อนบ้านเขาก็เกรงใจบอกอุ้ยไม่เป็นไรหรอกขอบคุณมากเลยแล้วแม่ในเคี่ยมก็เดินกลับไป ผ่านไปไม่เกินสิบนาทีเองได้ยินเสียงเคี่ยมโวยวายโวยวายอาละวาด ตามมาด้วยเสียงแม่ในเคี่ยมบอกว่า ให้เงินไปแล้วจะอะไรอีกอะ แล้วก็ตามมาด้วยเสียงในเคี่ยมอาละวาดไม่หยุดเลย หลังจากนั้นเสียงทุกอย่างก็เงียบไป ทีมข่าวไปที่วัดหนองชุมแสงนะคะในพื้นที่อำเภอวังวิเศษค่ะซึ่งเป็นสถานที่จัดบำเพ็ญกุศลศพของแม่ในเคี่ยมนะคะได้คุยกับน้องชายของในเคี่ยมเขาบอกว่า เขาสนิทกับพี่ชายมากนะ
อืม
สนิทกับพี่เคี่ยมมากที่สุดในครอบครัวด้วยซ้ำ ถามว่าแล้วพี่อ่ะกลายเป็นคนแบบนี้ไปได้ยังไง
ฮะ
เขาบอกว่าพี่ผมอกหัก ผิดหวังจาก ผู้หญิง
อืม
คือ ที่ผ่านมาเป็นนักมวยใช่ไหม
ครับ
ต่อยมวยได้เงินมาหาเงินได้เป็นแสนเลยนะ เอาไปทุ่มให้ผู้หญิงจนหมดแล้วผู้หญิงเขาก็ทิ้งไปหักอกไป คราวนี้ก็เลยเป๋เลยชีวิตพังไปเลยผมก็เคยเตือนแม่แล้วว่าให้อยู่ห่างๆพี่ให้อยู่ห่างๆพี่มันไม่ปลอดภัย แต่แม่ รักพี่มากถึงขั้นเคยพูดว่าไงรู้ไหม
ว่าไงฮะ
เออ ก็ถ้ามันจะฆ่ากูก็ฆ่าไปเลยถือว่าหมดกรรมแล้ว แม่ ลูกแม่ฆ่าแม่จริงๆนะ คือน้องชายบอกเพิ่งคุยกับแม่ว่าต้นเดือนกุมภาเองว่าแม่เลิกไปขายของเถอะมาอยู่ที่เกาะสมุยด้วยกันกับผมนี่แหละ
อืม
ตั้งใจอยู่แล้วด้วยนะว่าเดี๋ยวหนึ่งมีนาคมจะมารับแม่ไปอยู่ด้วย แม่บอกเออเออเออเดี๋ยวรอน้องสาวคนเล็กรับปริญญาก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปเป็นห่วงไอ้เคี่ยมมันกลัวไม่มีคนหาข้าวให้กิน ซึ่งตอนวิดีโอคอลคุยกับแม่ เคี่ยมก็ยังมานั่งอมยิ้มพูดคุยขอเงินยี่สิบบาทอยู่เลยนะดูไม่ได้มีอาการคลุ้มคลั่งอะไรใดๆเลยด้วยซ้ำอ่ะ จะรับแม่มาอยู่ด้วยวันที่หนึ่งอยู่แล้วเชียว
แต่สุดท้าย
แม่ถูกฆ่ายี่สิบแปดกุมภาพันธ์ค่ะ น้องชายบอกว่า ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ผมตังหงิดตังหงิดอยู่แล้วนะเพราะว่าผมเพิ่งโอนเงินให้แม่ ห้าพัน โทรหาแม่แม่ไม่รับแล้วคืนนั้นดันฝันไม่ดีด้วย
ฮะ
ฝันว่าแม่ใส่เสื้อสีดำทั้งตัวเลยแล้วบอกว่า แม่ไปแล้วนะ เขาบอกเขาสะดุ้งตื่นเลยแล้วเขาก็นอนไม่หลับยันเช้าวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นี่แหละ พอถามหาโทรหาน้องสาวคนเล็กว่าติดต่อแม่ได้ไหมก็ไม่มีใครติดต่อได้เลยเลยบอกให้น้องสาวไปดูแม่ที่บ้านเดี๋ยวนี้เลย แล้วก็ถึงได้รู้ข่าวร้ายว่าแม่เนี่ยตายอยู่ที่ครัวหลังบ้าน วันนี้ สิบโมงยี่สิบเอ็ด เคี่ยมโทรหาเขา
อ๋อคนที่ตำรวจบอกว่าโทรกลับไปที่ตรังอะนะ
โทรหาน้องชายเขาบอกเราสนิทกันที่สุดในครอบครัวโทรมาว่าไงรู้ไหม
อ๋อ
น้องเบ้าช่วยพี่ด้วย พี่โดนตำรวจจับหมวกกันน็อก แล้วโหคุณต้องฟังประโยคนี้
ฮะ
บอกว่าไงรู้ป่ะ
ว่าไงฮะ
บอกแม่ให้เอาหมวกกันน็อกกับใบขับขี่มาให้พี่หน่อย
อ้าวนี่จำไม่ได้เหรอว่าฆ่าแม่ตายไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
และอีกสองอาทิตย์ผมจะลงมารับแม่แล้วไม่ได้มารับเนี่ยผมได้มาส่งแม่อยู่ในโรง เสียใจไหมเสียใจมาก ผมรักแม่มากเลยพี่ ผมผิดหวังมากผมพยายามติดต่อแม่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดผมโทรหาแม่ทุกวันพยายามติดต่อหาแม่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดแต่ติดต่อแม่ไม่ได้น้องตัวบอกกล่าวว่า แม่ตายแล้ว แล้วผมก็บอกคำเดียวว่าหลวงเกี้ยมตีแม่ตายเลยผมพูดแบบนี้ มั่นใจเลยว่าพี่ชายแม่มาบอกแม่ใส่เสื้อสีดำมาแม่มาบอกผม แม่บอกว่าแม่ไปแล้วนะ ก็มาบอกแค่นั้นเพราะว่าใช่ เขาไม่ได้กว่ากันแกบอกว่าแม่ไปแล้วนะแค่นี้ครับแล้วก็แกก็ไปก็ผมก็ไอ้แฟนผมนอนแล้วผมก็นอนไม่หลับเลยตั้งแต่ตอนนั้น
พ่อของคนก่อเหตุอันนี้จะใช่พระบิดาที่เคี่ยมคิดถึงหรือเปล่าไม่แน่ใจ บอกที่ผ่านมาครอบครัวก็พาเคี่ยมไปบำบัดยาเสพติดแล้ว ได้ยามากินเคี่ยมกินไงรู้ไหม
กินไงฮะ
กินแบบ advance นะคิงเขาให้สิบเม็ดเคี่ยมกินสิบเม็ดเลยเกือบตาย ถามว่า ทำไมลูกชายถึงเป็นแบบนี้ก็เพราะยาเสพติดไง พ่อพูดคำเดียวเลยนะคะกับสิ่งที่ลูกพ่อทำ ประหารชีวิตไปเลยได้ไหม จะได้ไม่ต้องปล่อยให้ลูกชายมาสร้างความเดือดร้อนให้กับใครอีกเพราะทุกคนในครอบครัวรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและโกรธเคี่ยมมาก ไม่รู้ว่าพระบิดาที่เคี่ยมพูดถึงว่าคิดถึงพระบิดาบิดาผู้ให้กำเนิดเคี่ยมหมายถึงพ่อหรือเปล่าแต่วันนี้พ่อขอประกาศไว้ตรงนี้เลยว่าตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเคี่ยมไม่ใช่ลูกพ่ออีกต่อไปแล้ว
นี่ถ้าเป็นไปได้เพราะว่าไอ้ไอ้อยากจะประหารชีวิตไปเลย
ประหารชีวิตเลย
ครับ
อืมทำไมพ่อลูก
เพราะว่า ทางบ้านไม่ ไม่เอาแล้ว
อืม
ยอมแล้ว
อืมคือแม้ว่าจะเป็นลูกในไส้ของเราแต่ก็
ใช่ เพราะว่าลูกน้องชายอะไรก็ไม่เอาแล้ว
อืม
ครับ
คืออย่างนี้คือพ่อคือตัดความสัมพันธ์กันเลยเหรอ
ผม ทำได้ครับ
คือนับตั้งแต่วันนี้ไปเขายังเป็นลูกชายเราอยู่ไหมอ่ะ
นับตั้งแต่นี้ผมไม่เอาเป็นลูกแล้ว
ไม่เอาเป็นลูกแล้ว
ครับ
อืม
เพราะว่าผม ใส่อยู่ไปอีกอะ
อืม
ไม่มีคนตายกี่คน
ย้อนกลับไปจำได้ใช่ไหมครับที่ตอนแรกคุมตัวในเคี่ยมเดินออกมาแล้วเจ้าตัวบอกว่า คิดถึงบิดาทั้งทั้งที่คำถามคืออยากจะขอโทษแม่ไหมเนี่ย
พี่อยากพูดอะไรไหม
เคี่ยมได้ฟังคำตอบจากพ่อแล้วนะ
ค่ะ
บิดา
คิดถึงบิดา บิดาของเคี่ยมเมื่อกี้บอกแล้วฮะจากนี้ไปพอกันทีความเป็นพ่อเป็นลูก รับไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น ทางรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังฮะรักษาราชการผู้กำกับการสภ.ย่านตาขาวที่จังหวัดตรังบอกว่าศาลจังหวัดตรังอนุมัติหมายจับนายเคี่ยมหรือว่านายนัทที่เขาแทนตัวเอง หรือนายณัฐพลในข้อหาฆ่าบุพการีแล้วนะครับตำรวจก็เตรียมจะไปรับตัวกลับมาสอบปากคำในพื้นที่จังหวัดตรังคาดว่าน่าจะเดินทางมาถึงในพื้นที่วันพรุ่งนี้ช่วงสายๆ จับกุมตัวได้แล้วเรียบร้อยมือยมบาลที่ฆ่าสองมือแม่ที่เลี้ยงตัวเองมาเพราะขอเงินจะไปซื้อยาแล้วไม่ได้ จนมุมโดนจับรับโทษตามกฎหมายฮะ
เขาบอกว่ามือเขาคือมือยมบาลใช่ไหม
ครับ
และแบบนี้เขาต้องกลับยมโลกไหม ไม่รู้เหมือนกัน
ดูสิ